สวัสดีครับ วันนี้ครับ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ อัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครสุดฮิตนะครับ ที่กลับมาอีกครั้งนะครับ มีหลายตัวละครเลยนะครับ วิธีการตามหานะครับ ก็ต้องสะสมนี่ครับ มังคุดนะครับ A นะครับสามใบนะ เฮาะ A นะครับสามใบ แล้วก็แก้วมังกร A ครับสามใบครับ แลกเป็นทุเรียน S นะครับ สะสมทุเรียน S หนึ่งใบนะครับ ก็แลกเป็นตัวละครตามนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะ สูงสุดก็ห้าใบนะครับ เป็นอาชานะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครยังไม่มีตัวละครใดๆก็ลองไปตามหาดูนะ ของผมก็ยังไม่ค่อยมีครับ ตัวนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ดาร์กอันยังเซยอเนี่ย อีเวนต์เล่นครับก็ตัวเซิมครับ อ่า แพ็กการ์ดนะครับ ลายก็สิบเพชรนะครับ triple สิบเพชรนะครับ ครั้งนะครับ ก็แพ็กการ์ดนะครับ เล่นสามครั้งก็ลูกอมดาว เล่นสองครั้งก็ผงรับนะครับ ก็ตามนี้เลย วิธีการตามหาก็เป็นการสุ่มนะครับ ใช้เพชรสุ่มสิบเพชรนะครับ หรือว่าสุ่มกับเมกาแจ็คพอตก็ได้นะครับ มีโอกาสได้เป็นการ์ด S บวกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มเมกาแจ็คพอตให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ได้เหาะมา ถือว่าแพงนะครับ เมกาแจ็คพอตนะครับ ได้มังคุดมานะครับ ได้แก้วมังกร โอเค ได้เหาะ ถือว่าโอเคอยู่นะ น่าเป็นการ์ด A อันนี้คือ คือไม่โอเคนะครับ ปืนทองเนี่ย โอเค เหาะมา ถือว่าดีอยู่ ลูกบาศก์มรกต ทุเรียนเอสก็มีนะครับ แก้วมังกร ผมจะสุ่มสัก หนึ่งพัน เพชรนะ ไอ้เมกาแจ็คพอตเนี่ย โอเค หลังๆเริ่มเน่าแล้วนะครับ โอเคครับ มังคุดมาครับ เพราะนี่มารัวๆเลยนะ มังคุดก็มาขาดแก้วมังกรนะครับ เพราะนี่มาบ่อยนะครับเนี่ย ห้าสิบเพชร โอเคครับ เดี๋ยวผมลองไปสุ่มแบบสิบเพชรธรรมดาดูนะครับ โอเค ของก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สิบเพชรธรรมดานะ การ์ด drop ยากอยู่นะครับ เนี่ย ไม่มาเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย สุ่มมาหนึ่งร้อยเพชรแล้วนะครับ อืม เมกาแจ็คพอตน่าจะออกดีกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวไปเมกาดีกว่า โอเค แก้วมังกรมา ลูกบาศก์เพชร เหาะมา ห้าสิบเพชร มังคุดมาครับ ขอเป็นเอสสักใบได้ปะ มังคุดครับ โอเค มังคุดนี่มาเยอะนะ อ่ะ สองพัน เพชรนะครับ ที่ผมสุ่มไปนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ อ่ะ แลกเลยละกัน ได้มาหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดทุเรียนนะ เอส นะครับ ผมจะแลกเป็น ไวลูน่าแล้วกันนะครับ เพราะไวลูน่าผมยังไม่มีนะ อ่ะ ผมก็แลกไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โอกาส drop ก็ drop ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ผมหมดไป สองพัน เพชรนะครับ ได้ไวลูน่ามาใบหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ